สวัสดีครับผม ครับเช้านี่ก็ มาชมบรรยากาศท้องทุ่งครับผม หลังจากที่ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ก็ จะเป็นบรรยากาศครึมๆจักหน่อยนะครับเนาะเพราะ ฝน พายุ เข้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกไป ก็พอมีน้ำครับผมนี่ น้ำแถวไหนาแถวนี้ครับขังครับ เดี๋ยวอีกภาพอยู่เบื้อง ให้ตะกร้านะครับ ที่ตกไปหลายมือแล้ว ฝนตกมาใส่นะครับคืนนี้ ครับผม ใกล้ จะฮอด ก็ฮอดฤดูทำนาแล้วครับผม ฤดูเฮ็ดนาแล้วก็ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ครึมๆฝนก็เริ่มตกเริ่ม หยังลงมาครับนี่น้อง นี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม อันนี้เป็น ทั้งเทิงพุ่นครับ เป็น สระนะครับนี่สระกับต้นกล้วยนะครับที่ปลูกไว้แต่เริ่มเริ่มแรกนะครับ เริ่มใหญ่เริ่มเขียว ได้ฝนแนวหมดสีงามนิดหน่อยนะครับผม มีหลายอย่างครับมีต้นกล้วยมี ข่าตะไคร้นะครับ มีไผ่ นี่ให้ ให้ใต้สานี่ก็ว่าสิปลูกกล้วยนะครับให้ ปลูกกล้วยเบิดครับ รักนี่ลมเลย พี่น้องครับนี่ โอ้ครับ ลมสิแห้งอยู่ครับเมื่อคืนนี้ แต่ฝนบ่แห้งปานใดเนาะ ลมแห้ง บรรยากาศเช้าๆครับ น้อง ครับผมนี่นี่ ครับ ผม เดี๋ยวจักหน่อยยังสิเป่งออกครับนี่น้ำ น้ำที่ขังอยู่ตามไฮตะกร้านะครับเดี๋ยวก็เป่งออกจักหน่อยครับ คือให้มันได้กินน้ำจักหน่อยก่อนนะ ครับผม ครับ สวบ ลมพัด อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่ก็ อีกประมาณสัก เออประมาณ นี่แหละคือเขาเขาตก เดือนหนึ่งนะครับหัวขวบมันเขาก็ สิลกมาดำนะครับก็ นี่ผมหว่านมือมือใหม่นะครับนี่ คือปีแรกนะครับ ที่ได้เฮ็ด <laughs> ก็ สิบ่ปานใดนะครับเนาะปีแรก เฮ็ดเองครับปีนี้เห็นหน้าเองเนาะ กาดครับผม บางคนเพิ่นก็ หยอดนะครับ หยอดตัวว่านเอา แต่ปีนี้ของผมสีดำครับปีนี้ ดำลองเบิ่งนะครับเพราะว่ามัน ปีกายนี่ก็หยอดแล้วครับนี่ อันนี้เพิ่นหยอดเอาครับนี่แต่ก็ ออกแน่บ่ออกแน่นะครับเพราะว่ามัน หยอดมากับฝนตกใส่นะครับ ครับ อันนี้เป็นสวนมะเขือเทศของผมครับนี่ ที่ปลูกไว้ ตั้งแต่ลงคลิปแรกๆนะครับที่ตอนผมใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ได้ไว้ได้ ก็พอได้เก็บกินอยู่ครับนี่ มะเขือเทศ ก็ยังอยู่ครับ เดี๋ยวให้มัน เก็บออกเบิดจังหน่อยก่อนจะกินมาไถนะครับ ครับมะเขือเทศนะครับผม ปลูกไว้ แต่ว่าปีนี้แล้วมะเขือเทศราคาไม่ค่อยดีนะครับ นี่ โอ้น้ำไหลให้นี่ นี่ครับ ให้น้ำไหลใช่ไหม ครับผม นี่ก็เดี๋ยวก็ อีกจักหน่อยครับผมก็จะ ไถหุดครับนี่ ก็มีน้ำแล้วครับเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตก เพราะมันมันแห้งนะครับมื้อวานนี่แห้งเลย เมื่อคืนฝนตกใส่มันก็เลย นี่น้ำเต็มเลยครับนี่ หญ้าขึ้นหลายครับ เดี๋ยวย่างกลับขึ้นไปเบิ่งอ่า สวนครับ ครับ อันนี้เป็น สระครับนี่สระแล้วก็ ผมปลูก กล้วยปลูก พืชนะครับพืชผักต่างๆครับนี่ ตะไคร่นะครับ เห็นรอบบ่อนะครับผม น้ำก็น้ำก็เริ่มหลายแล้วครับ ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งสาแล้ว นะ ถ้านั้น ถ้ามันตก หลายๆมือติดต่อกันน่าจะเต็มนะครับนี่ นี่ครับ ไผ่ก็เริ่มใหญ่แล้วครับผม ไผ่ ครับ กล้วยก็เริ่มงามครับผม กล้วย สามสี่เดือนนะครับในกล้วย สี่เดือนนะครับ สี่เดือนจะเข้าหาเดือนครับในกล้วย ปลูก นี่ข้างล่างเนี่ยผักบวบครับนี่ ข้างล่างเนี่ยผักบวบ กระเดาครับนี่ กระเดาทวายครับนี่ โอ้ใหญ่ครับนี่ วันตอนสี่เดือนครับ กระเดา ผักบวบครับงามขนาดครับผักบวบ เด็ดไปกินหลายรอบแล้วครับนี่แตกยอดไม้อีกครับนี่ผักบวบ มีครับบักมี่ข่าออกดอกออกนอออกดอกครับ ข่าออกดอกแล้ว ปลูกได้ไล่ๆเลี่ยกันครับนี่ ผัก ผักอีตูครับนี่ ตะไคร้ ตะไคร้ผมจะปลูกอ้อมเลยครับนี่ปลูกอ้อมสาเลยนี่ ไข่ครับนี่ อ้อมเลยฟังคุณครับนี่ กำลังปลูกใหม่ครับฟังนะฟังนี่ปลูกตั้งแต่เริ่มขุดสาใหม่ครับนี่ฟังนี่ เลยขยายเอาซุ้มที่ปลูกใหม่นะไปขยายใหม่ครับขยาย ปลูก นี่ ผักบวบงามครับโอ้ย อืมหมกสีดาครับนี่ มันงามสีดาครับ สีดา ฝรั่ง <laughs> แต่เอิ้นฝรั่งเนาะคนอีสานเอิ้นมักสีดา ครับ บรรยากาศฝนตกครับ ตอนเช้าๆนะครับผม พามาชม ทุ่งนาทุ่ง ชมสวนนะครับ นี่ ทุ่งนาบ้านเฮาครับผมยามมื้อเช้าบรรยากาศ หน้าฝนครับ โอ้นะครับ นี่ มะเขือครับครับนี่มะเขือ เป็นหมาก เริ่มเป็นหมากหลายหมากแล้วครับเอาไปกินหลายรอบแล้ว ต่อไปก็กล้วย กล้วยสิเริ่มแทงหน่อคิดว่าครับนี่เห็นหลายต้นแล้วครับ แทงหน่อขึ้นมานะครับ ครับ แทงหน่อนะครับนี่สองต้นนี่ ครับ เห็นไหมครับแทงหน่อแล้วนี่ ต้นหนึ่งแทงหน่อนะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่มัน ปลากล้วยครับสูงครับต้นกล้วยก็สูงนะครับนี่ กล้วยมันสี่เดือนกว่าครับ เดือนกว่าแล้วกล้วยครับนี่ครับ ดินมันน่าแน่นนะครับเนาะ มันยังไหลมาอยู่ครับฝนตกมันก็ไหลอยู่ นี่ครับตะไคร้ ตะไคร้ปลูกใหม่นะครับนี่ ครับ ไข่ปลูกใหม่ ปลูกอ้อมเลย ครับหญ้าแฝกครับหญ้าแฝก ที่แรกผมปลูกหญ้าแฝกก่อนนะครับอ้อมบ้านนี้มันตายครับ รอดไปกี่ต้นผมก็เลยเอาตะไคร้มาปลูกใหม่ ข่าปลูก ข่าก็มีครับ ครับผม นี่ เนี่ยก็สวน เป็นกล้วยกันครับทุกคน ขอบบ่อนี่ ขอบสระกล้วยครับ นี่ครับผมฝั่งนี้เนาะ สวน กำลังเริ่มงามครับผมได้น้ำฝนเนาะน้ำฝนเริ่มงาม นี่ สวนกล้วยครับ แต่ดินมันยังบ่อยู่ปานใดนะครับดินมันนี่ น้ำไหลลงมาเสาะลงมาครับ ไหลลงสาเบิด ครับผมนี่ ผมจะถอนหญ้าแน่นี่ครับ ถอนหญ้าเดี๋ยววันนี้เอาขึ้นเป็นหญ้ามาตัดนะครับ จะสาย หญ้ามาตัด หญ้าแถวขั้นแท่หน้านะครับ ขึ้นหลายแล้ว บวบ เถียง กล้วยครับนี่ กำลังเริ่มใหญ่นะครับ ฝน นี่กล้วยไข่ครับนี่ กล้วยไข่ หญ้าก็ขึ้นหกแล้วครับ นี่บักฮุงครับนี่บักฮุง นี่ทางลงมาครับทางลง กล้วยปลูกใหม่ครับนี่กำลังแตก แตกนอนะครับนี่ แตกยอด โอ้ตะไคร่ครับงามครับไข่มันครับ ไข่ครับคุณ ไก่ครับผมเดี๋ยวมาปล่อย สามมือครับนี่ ครับผม ครับ ไก่แจ้ครับเนาะ ครับผม ผู้แม่แล้วก็ลูกมันอีกห้าตัวครับ ปล่อยไปเถียงนาเฮ็ดคอกไว้ครับนี่ เมื่อคืนฝนตกครับ <laughs> สาดใส่เปียกเบิด เดี๋ยวจะสังกะสีมาต่อทั้งคางอีกครับเพราะว่าฝนมันสาดมาเนี่ยครับ ให้มันอยู่ครับเป็น ธรรมชาตินะครับเนาะ เดี๋ยวเขาออกลูก เรื่อยๆครับผม ไก่แจ้เนี่ยมีออกลูก ออกลูกแพรไว้นะครับเนาะ เอ้ยต้นทุเรียนครับ ทุเรียนทุเรียน ครับ กำลังกำลังงามครับนี่ ทุเรียน นี่กล้วย กล้วยนอที่ผม แมคโครเขาขุดขึ้นมานะครับ ต้นเก่ามันนะครับขุดเว้นขุด ถิ่มไว้นะครับ ก็เลยแตกหนอขึ้นมาแบบนี้ งามเลยครับ ผมบ่ได้ปลูกนะครับนี่ ขึ้นเองนะครับ แจ้งว่าสิถิ่มนะครับก็เลยวางไว้ข้างซ้าย ทีนี้มันได้ฝนได้ยังในน้ำก็แตกหนอขึ้นมาครับนี่ งามเลยครับนี่โอ้ครับต้น ครับเบิ่งครับนี่ กล้วยนะครับ เอาพี่น้องนี่เห็ด แมงภูนี่ครับเริ่มออกเด้อพี่น้องเด้อ ไว้มาหาเห็ดครับนี่ เริ่มออกแล้วครับ เห็ดละโงกเห็ดเผึ่งนะครับนี่ ผู้หน่อยนะครับทั้งผู้นี้นี่ เอาครับพี่น้องคลิปนี้กะ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับอ่า ยูนาฟาร์มครับตลอดมาครับพี่น้อง ก็ขอบคุณอะไรครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผมก็ เสียย้ำลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆนะครับผมก็จังไดก็ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันครับผม เอาครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม